สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ที่กำลังรับชมบ่าวอีสานในตอนนี้นะครับเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับพี่น้อง นี่บ่าวอีสานก็มีเมนูมานำเสนอพี่น้องคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องมากินตำแตงเนาะครับเนาะตำแตงแซ่บๆนำบ่าวอีสานเนาะครับ นี่ครับ ก็มีต้มปลาเนาะครับเนาะต้มปลานิลก็จะต้มแล้วใหม่ๆเนาะครับนี่ ฮ้อนๆ พาพี่พาน้องมากินนำกันเนาะครับเนาะ มีแต่แนวแซ่บๆเลยพี่น้อง ผักก็สิมีมะระขี้นกเนาะครับเนาะของมักบ่าวอีสานคือเก่าล่ะครับนี่ ก็สิมีเสริมมาก็คือแคบหมูนะครับ ก็บักถั่วพูอีกคือเก่านะครับเนาะ สำหรับพี่น้องที่กำลังรับชมบ่าวอีสานก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอีสานนำด้วยนะครับเนาะเพื่อให้บ่าวอีสานได้มีกำลังใจเนาะครับเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับเนาะ สำหรับ คอมเมนต์เนาะครับเนาะคอมเมนต์บางเทื่อบ่าวอีสานก็สิตอบช้าแหน่เนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวอีสานเฮ็ดผู้เดียวเนาะครับบ่มีคนได้เฮ็ดช่วยเนาะ เพราะว่าบ่าวอีสานก็ตอบช้าแต่ว่าบ่าวอีสานก็ไป หาพี่น้องตลอดเนาะครับเนาะไปคอมเมนต์พี่น้อง ตอบกลับคือเก่าครับพี่น้อง อาจสิช้าแหน่เพราะว่าบางเทื่อบ่าวอีสานเมื่อยเฮ็ดงานเนาะครับ แต่ว่าบ่าวอีสานก็พยายามเนาะครับสิไปให้มันทั่วถึงเนาะครับเนาะก็อย่า เพิ่งน้อยใจเนาะครับ จั่งใดบ่าวอีสานก็ไปมื้อนี้บ่าวอีสานก็ ตอบคอมเมนต์พี่น้องนะครับนอนหลับคาโทรศัพท์เนาะพี่น้อง พอดีบ่าวอีสานก็เมื่อยงานมาแหน่ก็มานอนตอบโทรศัพท์นอนไปนอนมาก็หลับพี่น้องตื่นมาบ่าวอีสานก็ฟ้าวไปตลาดเนาะครับ ซื้อกับข้าวมาสู่พี่สู่น้องกินนำกันเนาะครับเนาะ มาพี่น้องบ่เว้าหลายครับมื้อนี้บ่าวอีสานก็หิวข้าวนำแหน่เนาะครับมื้อนี้ แซ่บๆนำบ่าวอีสานเนาะครับเนาะก็สิมีข้าวเหนียวนะครับนี่คู่หูบ่าวอีสานนี่คือเก่าครับ ติบข้าว แซ่บๆนึ่งร้อนๆเนาะครับเนาะ ตำแตงก็สิอยากเผ็ดแหน่เนาะครับบางเทื่อ ภาพใดที่กินบ่ถูกตาถูกใจพี่น้องก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ การกินข้าวบางเทื่อมันก็บ่ได้สวยหรูตลอดหรอกเนาะครับ เพราะว่าบางเทื่อก็สิมี ข้าวติดมือติดคางติดปากก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ มาพี่น้องบ่เว้าหลายดอกครับกินข้าวนำบ่าวอีสาน เดี๋ยวบ่าวอีสานเปิดฝาติบข้าวก่อน พี่น้องข้าว นึ่งใหม่ๆเนาะครับ นึ่งใหม่ๆร้อนๆคือเก่าครับพี่น้อง คำแรกขอจ้ำน้ำอีกคือเก่าพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง มามาครับผู้ใดเฮ็ดงานเมื่อยๆนะครับเนาะ มากินข้าวนำกัน แคบหมูกรอบๆนะครับ จิ้มต้มปลาบ้างพี่น้อง ต้มปลากะสิเปรี้ยวๆคือเก่าพี่น้อง บ่าวอีสานใส่บักขามอ่อนเนาะครับเนาะบ่าวอีสานมักกินเปรี้ยวนะครับต้มคันต้มบ่าวอีสานก็สิกินเปรี้ยวๆแหน่เนาะครับเนาะ มันจั่งค่อยลองคอดีเนาะพี่น้อง รักขี้นกก็แก่พี่น้อง แต่ก็แซ่บคือเก่าอะครับ ก็สิใส่มือใส่ช้อนไปนำล่ะพี่น้อง ตัวผู้นะครับ มื้อนี้ครึ้มคือฝนสิตกพี่น้อง บ่าวอีสานไปตลาดแม่ค้าครับ ย้านฝนตกนะครับกำลังเก็บของ แซ่บอยู่พี่น้องมื้อนี้ บ่าวอีสานหิวข้าวแม่เนาะครับ ใส่ถั่วพูนะครับ ต้มปลาก็ฮ้อนอยู่เนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่าวอีสานต้มเขาแต่แล้วใหม่ๆนะครับ ก็บ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ กับข้าวบ่าวทุกอย่างของบ่าวอีสานก็เฮ็ดเองเบิดนะครับพี่น้อง เพราะบ่าวอีสานก็บ่มักซื้อข้าวถุงกินเนาะครับเนาะ เฮ็ดกินเองมันแซ่บเนาะพี่น้อง มันถูกปากเจ้าของนะครับ ส่วนร้อนๆมีแห้งนะพี่น้อง สดหัวหอมกันพี่น้อง เสียงรถกระดังคือเอาล่ะพี่น้อง มันอยู่ใกล้ทางเนาะครับ รถมันก็สิแล่น เพราะว่าวันหยุดพร้อมนะครับ รถมันหลาย เขาไปเที่ยวกันเนาะครับ เจอมะเขือเทศพร้อมเนาะพี่น้อง ใส่กับต้มปลามันฮ้อน เข้าท่าเด้พี่น้อง ตำแตงซดเอาพี่น้อง เนี่ยค่อยสะใจเนาะครับ น้ำมันหลายเนาะครับ ซดเอา พี่น้ เหงื่อเริ่มมาแล้วครับ ขออนุญาตเทสก่อนนะครับเนาะ บ่าวอีสานกินข้าวเหงื่อมันมักออกไวเนาะครับ อาหารเผ็ด ของฮ้อนๆเนาะครับเนาะ ต้มปลาฮ้อนๆ เหงื่อซัดออกเลยครับ สำหรับพี่น้องที่เบิ่งอยู่ก็คอมเมนต์มาได้เนาะครับเนาะ ติชมบ่าวอีสานได้เนาะครับ คันบ่ดีบ่าวอีสานก็สิได้ไปปรับปรุงเนาะครับเนาะ ต้มปลาพอดีพี่น้อง เหงื่อไหลแล้วครับ ข้าวติดมือ ต้มปลานิลตัวใหญ่เติบไปเลยพี่น้อง ตัวละ 100 เนาะครับ เหงื่อไหลเลยพี่น้อง ห้องเช่ามันอยากเอาแน่เนาะครับเนาะ ว่าบ่าวอีสานบ่มีแอร์เนาะครับเนาะเปิดพัดลมธรรมดา อยู่แบบอีสานอีสานเนาะครับพี่น้อง เหงื่อหน่อยพี่น้อง เหงื่อสาดออกแล้วครับ ขอโทษขออภัยหลายนะครับเนาะ กินต่อพี่น้อง เผ็ดหลายพี่น้อง เว้าบ่ออกแน่เนาะครับเนาะ ตำบักแตงเผ็ดต้มปลาฮ้อน แซ่บหลายพี่น้อง เปรี้ยวมะขามอ่อนเนาะครับเนาะ ออกส้มๆส้มมะขามอ่อน <coughs> เผ็ดหลายพี่น้องเอ้ยเผ็ดคัก เหงื่อก็แตก เดี๋ยวบ่าวอีสานเช็ดเหงื่อก่อนนะครับเนาะ บ่าวอีสานก็อิ่มแล้วล่ะครับพี่น้อง บ่าวอีสานเอาน้ำมานำนะครับหิวน้ำ มื้อนี้บ่าวอีสานก็อิ่มแล้วเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปใด ภาพใดบ่ถูกใจพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเนาะ ก็พาพี่พาน้องมากินนี่นะครับตำแตงเนาะครับเนาะตำแตงแซ่บๆต้มปลาฮ้อนๆเนาะครับเนาะ แซ่บๆนำบ่าวอีสาน ก็ พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe คือเก่านะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอีสานนำนะครับ บ่าวอีสานก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะสำหรับคนที่เบิ่งคลิปบ่าวอีสานมาฮอดตอนนี้เนาะครับเนาะ จนจบก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ ชั่วโมงบ่าวอีสานก็สิได้ ฮอดไวๆเนาะครับ เพราะว่าบางคลิปพี่น้องก็บ่ค่อยมีคนเข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะก็ซอยๆบ่าวอีสานนำแหน่เนาะครับเนาะ บ่าวอีสานบางเทื่อก็บ่ได้ไลฟ์สดเนาะครับเนาะก็เว้าบ่ค่อยเก่ง เฮ็ดบ่ทันเป็นพี่น้อง สำหรับเพื่อน ใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะที่เข้ามารับชมบ่าวอีสานเนาะครับเนาะสำหรับคอมเมนต์บ่าวอีสานก็สิตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เนาะครับเนาะอาจสิไปช้าก็บ่าวอีสานก็สิไปหาเนาะครับเนาะ ก็อย่าเพิ่ง น้อยใจเนาะครับเนาะว่าจั่งใดบ่าวอีสานก็พยายามสิตอบ ไปให้ฮอดครับเพราะว่าบ่าวอีสานเฮ็ดผู้เดียวนะครับเนาะบางเทื่อบ่าวอีสานก็เมื่อยงานมา ตอบคอมเมนต์อยู่ดีก็นอนหลับก็มีนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ บ่าวอีสานก็สิขอกราบลาพี่น้องไปก่อนเนาะครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะครับบ่าวอีสานก็ สวัสดีครับ